ระวังค่ะคุณแม่คุณแม่
ใช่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 ครับ
ขอยืนเฉยๆสัก5 วิได้ไหม5 วิยืนเฉยๆอ่ะ
นับหนึ่งนับ1 ถึง 5
แม่ไปถ่ายไปกับลูกมันไป
ลูกก็โอ๊ย
รู้สึกว่าสู้
ลูกก็โอ๊ยอ่ะลูกเอ้ย
เขามืออาชีพกว่าเยอะ
ยืนเท่มากเมื่อกี้พล ขออยู่ข้างนอก
ไม่ค่ะพี่ใจเข้าไปถ่ายหมู่ อันนี้คือถ่ายหมู่ถ่ายรวมค่ะ คุณพ่อเชิญ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ด้วยค่ะพี่ใจค่ะฝั่งนี้ค่ะ พี่ใจฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้หนูเก็บหมดเจ๊ไม่เข้านะหนูไม่เข้าหรอก
ใครตัวเล็กอ่ะ ใครตัวเล็กอ่ะ
ค่ะขอกล้องนี้ก่อนค่ะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้ค่ะ
ตัวนี้นะ ตัวเล็กนะ หนึ่งสองสามโอเคค่ะ พี่น้ำนับเป็น
ค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
<laughs>
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร นะผมพุทธ ปรารถนาสิ่งใดไม่เป็น โดยชอบโดยธรรมแล้วขอให้ความปรารถนานั้นๆจงเป็นผลสำเร็จเถิด
กลับมามิดเลย
อันนี้จีนนะอันนี้จีนนะเนี่ย เปล่าถ่ายรูปค่ะ เอายิ้มให้พี่ป้าทีนึง
ผิดคน
ไม่ป้าแป๊ด
ป้าแป๊ด ป้าแป๊ดอาหารปั๊บเลยรู้เลย เล่น
น่ารัก น่ารักแล้ว
เล่นนะครับเล่น
อุ้ยร้อน เปลี่ยนแสงอีกครับ ยิ้มมา
น้ำเล่นเท่าไหร่อ่ะ
อยู่นี่หรอ17 40
F อ่ะ
F4 F สูง
อะไรนะ ยังไม่ดูเลย <laughs> แล้วคง
เอาที่ถ่ายอยู่ให้นิ่งก่อน เอาที่ถ่ายอยู่ให้นิ่งก่อนเล่นโชว์เลยน้อง
หมดเวลาจ้า
ข้าวข้าว
ข้าวแล้ว
ข้าวแล้ว
สรุปเมื่อเช้าก็ไม่ได้วิ่ง
วิ่งอะไรอะตื่นตี 5:30ก็แบบตื่นขึ้นมาปุ๊บได้ยินเสียงฝนนอนดีกว่า
มัน
ถึงไม่มีฝนตกก็ไม่ไหวอะถึงไม่มีฝนตกก็ไม่วิ่งรู้สึกว่าพักดีกว่า นอนดีกว่า
โอ้ทำเมื่อวานมันเป็นแบบผม
สาววางรูทแบบโอ้โหอ้อมโลกอะนะ
ผมจะออกกำลังกาย
สุดท้ายแล้วอ้อมอยู่บนที่นอน
ไม่ก่อนนอนวัดพระไปฝนตก
นอนเถอะ
แล้วคุณเริ่มถ่ายหนังเมื่อไหร่
27ครับ
ซ้อมอยู่วัดไปก่อน
นี่กลับไปก็ถ่าย
มาที่
ต่อเลย
ที่ซ้อมวิ่งนี่คือวิ่งหนี
ไม่มี
ไม่ใช่บ้านผีปอบนะ
ไม่ลง
ไม่เขาไม่ลงเขานี่ไงเขาไปฝึกเทลเตรียมวิ่งป่า
อย่ารีบแก่เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวว่า ไปไกลไหม
ล่าสุดไป
ที่วิ่งเทล
หมายถึงว่าสถานที่ที่ไปหรือว่า นครนายกเองตรงนั้นไอ้ตีนไก่อะ ก็ไปที่นั่นไงแล้วก็
ไปดูละครพื้นบ้านเหรอ
จากวงนี้
ฝนฟ้าหน้าดำมันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อะ
ถึงหน้าเขาเธอด้วย
สองรอบแล้ว
ตอนแรกเราได้แล้ว
ทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่กำลังอันนี้กันอยู่ ผลิตรังน้ำผึ้ง
สร้าง
ผลิตน้ำผึ้ง
เอายิ้มให้โทรศัพท์พี่ทีนึงเร็ว
ไปนะครับ
ยิ้มมาหน่อย
ยิ้มเรียงเลย
อะไรไม่ชินหนอถ่าย
ให้ยิ้มให้
ถ่ายไม่ได้ต้องถ่ายหมายถึงเมื่อเราไม่ต้องถ่าย
เนี่ยเราได้ที่วางมือดีมากเลยพี่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจ้า ถ่ายวิดีโอไปแล้วทีเดียวเดียว
อายิ้ม
คิด
แสงไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วคือมืดลงมาทางหันเลยอ่ะพี่
แสงอะไรอยู่ในวัด
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยเราอ่ะ
ใครถ่ายสวย
ตรงนี้บ้าง เนี่ย
กล้องนี้บ้าง
อันนี้บ้าง นะ
ออกแล้วเนี่ย
ไม่สวยก็โทษได้เลยฟิล์มแล้วเว้ย
คนอย่าไปมองเขาเดี๋ยวเขาไล่
เราต้องศึกษาพึ่ง
ขอนับตัวเหรอไม่ใช่
เขาไล่นี่พี่วิ่งไม่ทันนะ
รังแบบ เต็มเลยอ่ะ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งใช่ไหม
ใช่รังน้ำผึ้งเลย
โอ้ย
ขอเขากินได้ไหม
เขาฟังรู้เรื่อง
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
เพราะว่าพี่
เขาบอกว่าได้จ้า
ตรงกับคนนี้
ไม่ร้อนแล้ว
ไปหรือเปล่าตอนนี้
ฆ่าเชื้อไปฆ่าเชื้อไป
สามฤดูอ่ะ
เห็นไหมponถึงพี่ใส่กระโปรงกด
ร้อน
แดดก็ออก อะไรวะเนี่ย
สามฤดู
เทพสามฤดู
แถวไหน มาแล้วครับครับ ครับ สองน่าจะสองนะ
สอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ส่งไหนทำอะไรก่อน
ทำอะไรก่อน
สวัสดีครับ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 
ไปส่ง
ต่อย เมื่อนั้น
ใช่ค่ะ มาไหว้เสร็จแล้วก็ไปเลยมา